Mercedes-Benz GLA 250 AMG นะคะ ตัวรถปี 2018 Facelift คันที่อยู่ข้างๆใหม่นี้ค่ะ นอกจากหน้าตาดีแล้วขับขี่ดีแล้วพื้นที่ห้องโดยสารขนาดกำลังดีด้วยนะคะ ราคาก็ดีมากๆด้วยค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามันดีขนาดนี้ได้ยังไง ด้วยความที่พอมันเป็นตัว Facelift นะคะ ไฟหน้าเขาก็มาใหม่ค่ะ ด้านท้ายนะคะก็มาใหม่เหมือนกัน ส่วนของกันชนหน้ากันชนหลังมีการปรับดีไซน์เล็กน้อย เมื่อคู่กับล้อ AMG แบบนี้นะคะทำให้ภายนอกของบอดี้รถเนี่ยดูสปอร์ตกว่าตัวก่อนหน้ามากๆเลยนะคะ และออปชันที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ให้ตัวท็อปคันนี้ที่เพิ่มมาจากตัว Progressive มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกนะคะคือระบบ Keyless Go นี่กุญแจอยู่ที่ตัวใหม่ตอนนี้รถล็อกอยู่นะคะไม่ต้องควานหากุญแจเลยนะคะ แค่จับแบบนี้ค่ะ ก็สามารถเปิดรถได้เลย หรือแม้กระทั่งตอนล็อกรถนะคะ ก็สามารถล็อกรถได้ด้วยการจับประตูข้างๆ แค่นี้เองค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะก็คือระบบ Hand Free Tailgate ค่ะ คันนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้มือเลยนะคะ สมมุติว่าเราถือของอยู่นะคะ แค่กวาดเท้าไปข้างล่างนะคะ ก็จะสามารถเปิดฝาท้ายขึ้นมาได้ค่ะ ทำไมไม่ได้อะ ใครที่กลัวนะคะว่าเจ้า GLA จะเล็กไปหรือเปล่าใหม่มองว่าคันนี้ห้องเก็บโดยสารพื้นที่ด้านหลังเนี่ยไม่ได้น้อยเลยนะคะ และเท่านั้นไม่พอค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ของเยอะนะคะ จริงๆอ่ะมันพับเบาะได้หรือแม้กระทั่งของยาวๆนะคะ ก็สามารถดันผ่านช่องนี้เข้าไปได้ อย่างเช่น ร่ม เอ๊ะ เก็บตรงนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าอย่างอื่นใดๆนะคะ จริงๆก็คือมันแทงของยาวๆเข้าไปข้างหน้าได้ด้วยค่ะ และจุดขายนะคะของตัวท็อปไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถฝั่งเยอรมันก็ตามค่ะ ถ้ามีหลังคาซันรูฟแบบนี้หรือว่าหลังคา panoramic roof นะคะ แปลว่ารถคันนี้ top option ค่ะ ส่วนตัวของ panoramic roof นะคะ ก็ปรับแบบไฟฟ้ากดนิดเดียวนะคะ คลิกจนสุดแบบนี้ก็จะเปิดปิดแบบออโต้เลยค่ะ ตัวเบาะเองนะคะ ก็เป็นแบบสปอร์ตด้วยส่วนตัวแล้วชอบหน้าตาของเบาะมากๆเลยค่ะ พอเป็นภายในของเบนซ์นะคะ ก็คือไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยค่ะ เพราะว่ามันสวยและมันดูดีไปในตัวเลยนะคะ จอกลางนะคะเป็นแบบ floating screen ค่ะ พร้อมกับหน้าจอที่แบบสวยงามใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆ อย่างที่พูดมาตลอดนะคะ ว่าชอบคันนี้เขาก็มีให้มองว่าการใช้งานง่ายแล้วก็ตรงตัวมากๆค่ะ ส่วนของขนาดหน้าจอตรงกลางนะคะ ใหม่มองว่าให้มากำลังดีนะ ไม่ใหญ่ไม่เอะอะแล้วก็ตอนกลางคืนไม่ได้แสงแยงตาจนเกินไปนะคะ ส่วนคุณภาพของความคมชัดกล้องให้สัก8 เต็ม 10 แล้วกันค่ะ กล้องรุ่นใหม่ๆ น่าจะคมกว่านี้เยอะแล้ว พอมานั่งที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า legroom เนี่ยก็เหลือเยอะพอสมควร headroom ก็ทำได้ดีเช่นกันค่ะ ดังนั้นใหม่ขอสรุปง่ายๆแล้วกันนะคะ คันนี้สำหรับใหม่มองว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์ตามชื่อจริง ๆนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ยังเลือกไม่ได้ว่าชอบขับในเมืองหรือว่าชอบไปต่างจังหวัดด้วยนะคะ ใครที่เป็นแบบไฮบริดระหว่างกึ่งกลางระหว่างสองสิ่งนี้ คันนี้คือจบครบในคันเดียว จุของก็ได้เยอะนะคะ แล้วถ้าของเยอะมากๆจริงพับเบาะก็ทำออกมาได้ดี ความสปอร์ตก็มีให้นะคะ แล้วก็body รถไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ไม่ได้เล็กจนเกินไปค่ะ มันเป็นกลางๆเป็นส่วนผสมที่ลงตัว แอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับช่องตรงนี้ใครที่แบบต้องการชาร์จไฟ 12 โวลต์นะคะ ก็มีตัวแปลงมาใส่อันนึงชาร์จไฟได้เพิ่ม ส่วนข้อด้อยเนี่ยก็ขอให้ที่ตะข่ายนี้แล้วกันนะคะ ไม่ว่าใครใส่เข้ามาก็คือจะบอกว่าไม่ชอบจ้ะชอบแบบที่มันเป็นหนังมากกว่าที่ให้ความรู้สึกที่แข็งแรงอึดถึกทนมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาของการ test drive เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกก่อนว่าคันนี้ 1,991 cc 221 แรงม้านะคะ ตัวเลขของเขาก็ฟังดูแล้วน่าชื่นใจอยู่นะคะ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการขับขี่ พอได้ลองขับมาสักพักหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าช่วงล่างของเขามีความแข็งนิดนึง เมื่อเทียบกับตัวก่อน facelift ค่ะ ใครที่ชอบความย้วยๆนุ่มๆหน่อยนะคะ ไปตัวก่อนหน้าได้เลยนะคะ ซึ่งเราก็มีเหมือนกันนะจ๊ะ คันนั้นตัวรถปี 2017 ราคาอยู่ที่ 788,000 บาท ต่างกันประมาณ 200,000 บาทนะคะ ระหว่างตัวก่อน facelift กับตัว facelift แล้วค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้มันคุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วใหม่เองในฐานะที่เป็นคนขายรถมือสองนะก็ต้องบอกเลยว่าราคารถมือสองช่วงนี้เนี่ยมันเข้าทางผู้บริโภคซะจริง ๆนะคะ อย่างคันนี้สภาพกริบแบบนี้เนี่ยราคาต่ำล้านค่ะ 998,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เมื่อเทียบกับคุณภาพรถปีใหม่ๆของรถ และเลขไมล์แค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้รับจบในคันเดียวเลย ถ้าชอบถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ